เปิดเส้นทางน้ำเหนือจับตาสถานการณ์น้ำท่วมแม่น้ำสายหลักของไทยมีสี่สายปิงวังยมและน่านไหลจากเทือกเขาสูงทางตอนเหนือระบายน้ำลงมาสู่อ่าวไทยแม่น้ำปิงไหลผ่านเชียงใหม่ลำพูนมีเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากกั้นอยู่แม่น้ำวังไหลผ่านเชียงรายมีเขื่อนเกี่ยวคอหมาและเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปางกั้นอยู่แม่น้ำปิงและวังไหลมาบรรจบรวมกันที่จังหวัดตากส่วนแม่น้ำยมนั้นไม่มีเขื่อนกั้นเมื่อฝนตกมากน้ำจึงท่วมพะเยาแพร่สุโขทัยและพิษณุโลกแม่น้ำน่านผ่านจังหวัดน่านมีเขื่อนสิริกิติ์กั้นอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์และอีกหนึ่งสายแม่น้ำแควน้อยมีเขื่อนแควน้อยกั้นไหลมาบรรจบกับแม่น้ำน่านโดยปิงวังยมน่านจะไหลบรรจบรวมกันเป็นเจ้าพระยาที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดอุทัยธานีโดยมีแม่น้ำสแกกรังไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านจังหวัดชัยนาทส่วนแม่น้ำท่าจีนเป็นแม่น้ำที่แยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ชัยนาทขนานไปกับเจ้าพระยาไหลผ่านชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมและสมุทรสาครออกสู่อ่าวไทยเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยายังมีเขื่อนเจ้าพระยากั้น